เมื่อคุณเห็นเลข 8181 ซ้ำๆบ่อยๆ เทวดาต้องการสื่อสารความหมายของตัวเลขมาถึงคุณดังนี้ หมายเลข 1 เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจในตนเอง การเป็นผู้นำ การกล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน กล้าทำตามสิ่งที่คุณฝัน หมายเลข 1 แสดงให้คุณรู้ว่า คุณสามารถสร้างชีวิตตามที่คุณฝัน ให้เป็นจริงได้ด้วยตัวของคุณเอง ส่วนหมายเลข 8 เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ เทวดาหมายเลข 8 เป็นความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน การเงินที่มั่งคั่งกำลังมาถึงคุณแล้ว ขอเพียงแต่ให้คุณทำงานด้วยความสนุกสนาน ทำในสิ่งที่คุณรัก ด้วยความเชื่อมั่นต่อไป หมายเลข 8 ให้คุณมีความรักความศรัทธาในความสามารถและพรสวรรค์ของตัวคุณเอง นอกจากนี้ ความหมายโดยรวม 8181 แสดงให้คุณรู้ว่า สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ หรือเหตุการณ์ที่คุณไม่พอใจกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว มันจะนำเหตุการณ์ใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตของคุณ นอกจากนี้คุณควรใส่ใจความหมายของเลข 8 บวก 1 บวก 8 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 18 นำเลขโดด 1 บวก 8 มีค่าเท่ากับ 9 ความหมายของเลข 9 เกี่ยวข้องกับพลังงานสากล ความรักของจักรวาล ความเป็นนิรันดร์ การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คุณควรใช้ทักษะความสามารถที่ตัวเองมี มอบประโยชน์ให้ผู้คน สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน และคุณใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่นั้น ส่งต่อในการยกระดับจิตวิญญาณให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หมายเลข 9 ส่งเสริมให้คุณมีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นผู้นำ เป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยยกระดับจิตวิญญาณให้ผู้คนให้มากที่สุด